โอ้ยผู้อยู่ไกลเพิ่นอันนั้นเนาะเอาเบ้าตาเพิ่นเนี่ยนะ
วิธีการเอานะครับนี่ชุดคุมไม่มีนะดูชุดคนมาเอานะเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชมตอนนี้นี่เต็มเลยนะครับ
เอาผมเลย
เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราอร่อยไหมรสชาติเป็นไง
สุดยอดครับผม
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้เด็กๆน้องๆหนูๆควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะจ๊ะ
ผู้ชมมาจุดต่อนะครับตอนนี้ รังต่อนะครับ ใหญ่มากเลย
ไฟไปหาเราดิ
ไปที่มา โอ้ตัวนี้ห้างถาดมีห้างไหม
อ๋อมันก็ไม่ได้เต็มถาดเลยเนาะไม่ได้สองถาดแล้วเลย
ทางหน้านั่นไหม
แม่เอาผ้าไปปาดดู
ไม่ได้หลายกับปลูกเอาเลยครับ
วิธีเอากัน วิธีเอาต่อที
เดี๋ยวนี้เริ่มไม่ถึงเฮีย มันก็เต็มปานนี้แหละต่อเนาะ
มันเป็นงามครับ
มันเป็นงามไว้โก เดี๋ยวเอาเข้ามาทางนี้กัน
ป่าเท่าด่างบ่อย
คืออยู่ไอ้โก จับด้วยนี่
ป่าเบิดแม่นะเหลือ
บ่เหลืออยู่แล้ว
มันมียังบ่เนี่ย
ห้างวะ
ห้างหรือเต็มห้างบ่
ถือไว้
ห้างคือคนเอาไง
โอ้บ่ห้างเลย กูดะเต็มเบิดเลยฮะ
เต็มเบิดเลยน้ำมันนี่เต็ม
หรือว่าคนเอามันห้าง
ได้อยู่ดอกโลครึ่ง
คนเอามันห่างสิ
แม่มันมีเฮียไหม
ระยะเอาไปรถ
กินแน่นมวยนี่
กินแล้วเนาะ
บ่หวานยามนี่ บ่หวานยามนี่ ยามเกี่ยวข้าวแม่นนหวาน
นี่มันเจ้า
ห้างนะเดี๋ยว บ่ได้เดี๋ยว โอ้นี่ได้หน่อยนึงถาดนี่ได้อยู่
ใช่ล่ะ
โอ้ยเห็นยังไงนี่เต็ม
บ่ห่วย
เฮ้ยมาเอากระมังต่อแม่เว้ย
แม่บ่นี่
เออ
ห่วย
มันบ่เป็นกินได้ต้มมันเจ้าได้แบบน้ำ
ผมว่าหนึ่งเนี่ย
มันเจ้ามันเป็นเบาๆนะ
ว่าไป
เอาตีนตัวนึงเลยนี่ฮะ
เอาละบ่
โอ้ยผู้อยู่ไกลเพิ่นอันนั้นเนาะเอาเบ้าตาเพิ่นเนี่ยนะ
นี่ลุง
นี่เลย
กันบ่
เหยียบแม่ยันแม่
เหยียบไหมเหยียบไหม
ไปไหนเออ
เอาเรื่อง
ไม่ผ้าไข่เลย คนมัน เนี่ยใส่ไข่เลย
โอ้
ครับ
อู้ การ
ผมง่ายเนาะ
ผม
แน่นอนว่ะ
เนี่ยมันเต็มอยู่ถาดเดียวเนี่ย
เมื่อไรบ่
ไม่มี ไม่มี
ตัวไหน
เอาให้เบิดเลย
ตัวโลด
เอาผมบุญนี่ขาดทุน อายุเมียมัน
เอาไปยังแม่มัน ไม่รู้อีกบ่เนี่ย กันแล้วมันมี มันมีกัน
เอาไป
โอ้ยเบิดละเฮ้ลดทุนลดเด้อ ว่าคมเลย500เอาแม่กู
ยังบ่
พอมีอยู่บ่หลายว่า
ยังบ่แกะเลย ง่า
โอ้ย
กินลงแล้วเหรอ
บ่เต็ม เต็มหรือบ่เต็มเอาเนี่ยน้ำ
บสัตว์
ฮะ
มันยังอดถอดแล้วเห็นมันอัดสีหมดอัดสีถอดได้นี่
บ่
มันไม่รู้มันเห็น มันจะอัดเอาสีมาอัดนะ นี่หนึ่งถอดขึ้นมาเลย
โอ้เต็มอยู่พี่ต้อมแม่แล้วแม่บ่ได้
เรื่องแต่มันบ่เต็มเบิดตัวหังนี่บ่ตัวถาดดิ
แม่
ห้างนี่เนี่ยเต็มเลย
มาดูนี่
เต็มเลย
ช่วยแม่มันเนี่ย
โอ้ย ก็เอาแม่มันสิเอาให้หมอทำ เอาแม่ตัวหัวไหม
แม่ตอนี่เขาไปไอ้บูซากับมีเด้
ว้าว
เฮ็ดเป็นแม่ตอใหญ่
นี่จะมาเสียไปขัวแล้วหรอกแต่ว่า
เกี่ยวไหม
ตายได้ยัง
ผู้ใดแพ้จังเก็บไปพอละเอาให้เพิ่นกินบัดกันกิน ไฟใหม่มึงนี่
บ่
ตัวอะไรครับพี่ตั้มครับ
ตัวต่อครับผม
ต่ออะไรครับเขาเรียกต่ออะไรนี่
เขาเรียกว่าต่ออะไร
ต่ออะไรครับตัวนี้
ต่อต่อย
ต่อหัวเสือ อันนี้คือต่อหัวเสือนะผู้ชมดู หยิบแม่มันมาดูหน่อยครับตัวแม่ตัวแม่เราใส่มือหน่อยครับ นี่ให้ดูนะ วิธีการเอานะครับนี่ชุดคุมไม่มีนะดูชุดคนมาเอานะ นี่มือจุดมือจุด <laughs> ธรรมชาติมากเลย
สู้ตาย
มือสุดมือจุดเป็นไงครับมือจุดสบายสบาย
สบายสบาย
โอ้ชิวๆเลยฮะมือจุด
มีอีกไหม
มาแล้วไปมาแล้วบัดนี้มาอีหลี
ไม่อย่างบาน
แม่มา
โอ้
โอ้แม่นอีหลี
โอ้เอาแม่นด้วยครับ
บ่เอาไปซ้ำบัดนี้
ไปครับได้แล้วเต็มกะละมังเดี๋ยวไปแกะกันดูนะผู้ชม ว่าเป็นยังไงจะได้เยอะแค่ไหนไปดูนะครับพี่ต้อมประมาณกี่โลครับ ประมาณการคร่าวๆโลครึ่งนะนายพรานว่าโลครึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะผู้ชมว่าแกะเราจะได้เท่าไหร่นะครับ
โลครึ่ง
เรามาถึงนาเราแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ต้อมทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
กำลังแกะต่อ
แกะต่อนะครับนี่ครับ อันนี้แยกนะครับ คัดแม่ออกนะฮะแม่ต่อใช่ไหมแม่พันคม
แกะต่อไป
แล้วก็ตัว
ตอนไปเอาพานคมกับพานห่วงกลัวสุดๆมีแต่พานต้อมกับพานต่างพานกูพานแองนอนรอ
อ้าวมือกล้องก็ไปยืนอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะ มือกล้องนะ
กลัวจังเลย
เดี๋ยวแกะกันก่อนนะตอนระหว่างนี้ เดี๋ยวเราไปรอดูนะว่าจะได้เท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่เนาะทุกคนโอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวไปแกะก่อนนะ
เห็นแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชมตอนนี้นี่เต็มเลยนะครับ แกะออกมาแล้ว ได้กี่กิโลนะพี่ต้อม
ได้โล6ครับ
ได้โล6นะครับ1โล6ขีดนะครับ เยอะมากเลยผู้ชมดูดิโหกระมังเต็มนะฮะเนี่ย1กิโล600กรัมก็โล6ขีดนะครับนะ
ประมาณ20,000กว่าตัว
โอ้โหเยอะไป20,000กว่าตัวนะเดี๋ยวเราจะทำกินกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะว่าทำอะไรกินนะครับ
เอาผมเลย
เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราทำอะไรครับพี่ต้อมอันนี้อะไรก้อย
ก้อยครับ
ก้อยอร่อยไหมรสชาติเป็นไง
สุดยอดครับผม
อันนี้คือก้อยดิบๆดิบๆเลยนะทุกคน โอ้โหดูผู้ชมดูนะครับ
ครับเกิดแล้วใหญ่
อะไร
ชวนมันแหละครับ
ผมป่อดิน
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับ ลากันไปในคลิปนี้อ้าวพี่ต้อม
กดซับว้าวนุลิ้นพัน
พ่อพูดดีพ่อกด subscribe
ไม่เอา
ว้าวดูฮัน
โอ้ย
กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับอ่ะพี่ต้อมลากันไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ
ครอบครัวตัวยุ่ง